สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดคณิตศาสตร์กัน ฝึกลมปราณกันทุกวันครับ คลิปละหนึ่งโจทย์ถ้วน คลิปนี้เราจะมาหาลิมิตของ x ลบเจ็ดส่วนด้วย square root ของ x บวกสองแล้วลบด้วย สาม อีกทีนะครับ เมื่อ x ลู่เข้าหา เจ็ด หน้าตาโจทย์ชัดเลยนะครับ ว่าเราต้องใช้การ conjugate เพื่อกำจัดตัว square root ข้างล่างให้มันเรียบร้อยก่อน เพื่อจะบวกลบกันได้เนาะลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหา เจ็ด นะครับ ข้อนี้คือ x ลบเจ็ดหารด้วย square root ของ x บวกสองลบด้วย สาม นะ อาจารย์ลอกโจทย์อีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหา เจ็ด นะครับ ข้างบนเป็น x ลบเจ็ด นะครับ ข้างล่างเป็น square root ของ x บวกสองลบด้วย สาม ปัญหาของเราก็คือจริงๆแล้วถ้าแทนค่า x ด้วย เจ็ด เข้าไปข้างล่างเนี่ยตัวหารเป็น ศูนย์ แต่ว่าใน square root นี้ไม่สามารถมาลบกับข้างนอกได้ เราก็เลยใช้วิธีการ conjugate ที่ทำกันบ่อยเลยนะครับ ก็คูณด้วยของหน้าตาเหมือนกันแต่เครื่องหมายตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีหน้าลบหลังอยู่เนาะ เราก็จะคูณด้วยหน้าบวกหลังแทนก็คือ root ของ x บวกสองบวกด้วยสามนะครับอันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นตัวส่วนเกิน เราก็จะเติมตัวเศษเกินเข้าไปด้วยนะครับ เติมเศษเกินก็คือเติม x บวกสองบวกด้วยสามเหมือนกัน แต่เจตนาอยู่ที่ชั้นล่างครับ ถ้าหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังเจอกันทีไรจะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหา เจ็ด ข้างล่างก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองคือ x บวกสอง root หาย ลบด้วยหลังกำลังสอง สามกำลังสองได้เก้านะครับ ต้องระวังด้วยเนาะ แต่ชั้นบนไม่ได้เจตนา เพราะฉะนั้นชั้นบนก็จะเอามาปะคูณกันไว้นะครับ ให้มันอิเละเขขะแบบนี้นี่แหละ เป็น x ลบเจ็ดคูณกับ square root ของ x บวกสองแล้วบวกด้วยสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างล่างครับ x บวกสองลบเก้าครูประหยัดเวลานิดนึงนะ จริงๆแล้วตัวนี้มันเท่ากับ x ลบเจ็ดถูกไหม เพราะฉะนั้นข้างล่างนี้ตัดกันได้นะครับ ถ้าตัดกันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ แปลว่าเรากำจัดตัวปัญหาได้แล้วเนาะ ครูก็แทนค่าลิมิตนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือแต่ชั้นบนนะครับ ด้วย x นะครับ เป็นเลขเจ็ด ก็แทนออกมาเป็น root ของเจ็ดบวกสองบวกด้วยสามนะครับ ก็จะกลายเป็น root ของเก้าบวกสามเนาะ ได้หกนั่นเองครับ